ไขข้อข้องใจทำไมถึงต้องยืนเรียน เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมนักเรียนในโครงการ ATP ถึงต้องยืนเรียน เขายืนกันไปทำไม ทำไมเขาไม่นั่งเรียน คลิปนี้มีคำตอบครับ
ครับผมทำไมนักเรียนของเราถึงยืนเรียนนะครับ เพราะว่าการยืนเรียนเนี่ยเป็นการฝึกความอดทนอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วเนี่ยในรายการผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการยืนทำงานนะครับ ดังนั้นทางโรงเรียนของเราก็จะฝึกนักเรียนยืนเรียนเพื่อให้นักเรียนชินกับสภาพในการเรียนและเมื่อไปญี่ปุ่นเนี่ยจะได้ชินกับสภาพในการทำงานในประเทศญี่ปุ่นนะครับ การยืนเรียนเนี่ยนะครับจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ช่วยเผาผลาญแคลอรี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วยแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับโรคอ้วนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ และการยืนเรียนนะครับก็ยังทำให้นักเรียนเนี่ยมีสมาธิในการเรียนไม่ง่วง และจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยโฟกัสในการเรียนนะครับ ดังนั้นทางโครงการของเราจึงฝึกให้นักเรียนยืนเรียนตั้งแต่เริ่มเรียนจนถึงจบการศึกษานั่นเองครับผม
และนี่คือคำตอบว่าทำไมถึงต้องยืนเรียน หวังว่าจะคลายข้อสงสัยกันได้บ้าง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ